มาลุ้นกันว่า จีจี้ฮาดิสแห่งประเทศไทยจะผ่านเข้าตมได้หรือเปล่า ถ้าเราเหยียบที่เกาหลีเสร็จปุ๊บคำชื่อเราจะเปลี่ยนทันที
เรามาลุ้นสุดดีกว่าค่ะ
อ้าว no
No ห้ามเรียกสุ
no
No ห้ามเรียกสุ
no
No ห้ามเรียกสุจีจี ขอเหอะเพื่อน
เราสองคำถามที่เขาบีบไว้คืออะไรพูดสิ
คืออ่ามากี่วันนะคะ แล้วก็
เออมากี่วันนะ
มากี่วันแล้วก็มากันกี่คนนะคะ
เราจะตอบว่ากี่วัน
เราต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะอย่าลืม
มากี่วัน
เรามากี่วันวะ four day
และกี่คน
แล้วก็ twenty-three นะคะ twenty-three เขาบีบแค่นั้น
เรามาลุ้นกันค่ะ sis
ใกล้แล้วค่ะ
ผ่าน
ประเด็นคือกูคนสุดท้ายค่ะที่ปิดขบวนนี้นะคะ
ก็มันเป็น finale ไงจีจี้นี่เป็น finale ถ้าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องเรียกกู
เมื่อกี้ด่านแรกคิดว่าผ่านแล้ว ไม่ใช่ค่ะ ต้องนั่งรถไฟไปค่ะ
จีจี้ค่ะเขารอเราอยู่ค่ะจีจี้อ้าว
อ้าวรอขบวนใหม่ นี่คือผู้ต้องสงสัยของเราว่าจะผ่านอีกคนหนึ่งหรือเปล่า
มึงก็เปิด
ไม่ต้องการันตีให้เขาค่ะให้เขาอยู่ตมแล้วกลับมาที่ไทยไหม
การแต่งตัวของการแต่งตัวของเขานั้น
การเปลี่ยนซิม
สไตล์กระมากค่ะ
กาอะไรนะ
กระค่ะสไตล์กระ
กะอะไร
ว้าว
แล้วมึงล่ะอีดอก
กระเหมือนกันค่ะกะเลียง
กันเหลียงอีดอก
นี่ก็กระค่ะ
กระเทยเฮ้ยสจวตมา
ลองตาเอ๋ไปว่าใช้ได้ยัง
โอ้ยไม่ใช่วันนี้สิ
มารค่ะมารประจำจิตใจของเราก้อย Welcome to ห้อง Eliminate นะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะคะ
ได้ไปต่อเชื่อดิ
คุณคิดว่าคุณจะได้ไปต่อไหมคะ
ได้ค่ะหนูมั่นใจค่ะ มั่นใจนะว่าคุณจะไม่โดน mentor มั่นใจค่ะ
ไปต่อไปต่อที่ห้อง
ไปต่อที่ห้องไปต่อที่ห้อง ถามเพราะมันต้องถามเพราะว่ามันต้องถามเพราะว่า
ไม่ได้ถามอะไรเลย
เออ
ไม่ถามอะไรสุดเลยอ่ะ
เออเพราะมึงหน้าเปล่า
หน้าตาดีไงหน้าตาดีไงก็เลยได้ผ่าน
บอกแล้วว่าฉันได้ไปต่อ
ก็หน้าเรามัน high fashion อะเนาะเจเจชีปา
เขาไม่ถามอะไรฉันเลยอะฉันงงมาก
เขารู้ว่าเธอพูดไม่ได้ไงเจเจ เดี๋ยวจะเอากระเป๋าก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะซิส
กูก็ไม่รู้ กูไม่รู้เหมือนกันเขาพามาไหน
เอาจริงทัวร์วันเนี้ย ตื่นลงเครื่องแดกเดินเสร็จ
นอน
นี่จะแดกข้าวเย็นเลยแล้วค่ะ ตอนนี้แล้วตอนนี้เราอยู่ที่อาหารร้านอาหารที่ พี่บีชื่อร้านอาหารว่าอะไรคะ
ชื่อสามสามสาม
สามสิบสามเหรียญหรือเปล่า
แล้ว เราจะพามาดูสิ่งมีชีวิตของเกาหลี หมาเกาหลี คนเคยเห็นหมูเกาหลีนะนี่
หมาเกาหลีเรียกมันออกมา
นี่นี่หมาเกาหลี เป็นไหนวะ หมาเกาหลีอืมเหมือนฮิปโปเลยค่ะคุณ
ไม่เคยเห็นหมาเกาหลีนะ
เปิดทริปล่านกันหรือเปล่าครับเพื่อน
โอ้ยไหวมีแรงไหมคะกูถามเถอะ
มึงดูสถานที่แถวนี้
สถานที่นี่อยู่กูอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยมีแต่ป่าเขาเนี่ยนี่คือ
รู้จัก
เราอยู่เขาใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เลย จริง
เอาจริงรูปที่เราถ่ายกันนะเราไม่รู้หรอกทุกคนไม่รู้หรอกว่าเราอยู่เกาหลี
ใช่
เราพยายามประโคมล่านให้รู้สึกว่าเราอยู่เกาหลี
พยายาม แล้ว พยายามพยายามเช็คอินอะไรอย่างนี้แล้วว่าเราอยู่เกาหลีนะคะ
แต่สิ่งที่เช็คอินไปอ่ะคนเกาหลีแปลมาว่าห้องน้ำสาธารณะ อีกฝ่ายเห็นเป็นเกาหลีก็กดกดกด
กูก็เห็นเป็นภาษาเกาหลีกูก็กดกดแต่ไม่รู้หรอกว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ
ถึงที่พักแล้วนะคะที่พักที่เนี่ยไม่เหมือนบ้านเราเลยไม่เหมือนคอนโดบ้านเราเลยเปิดมามันจะเป็นอย่างนี้ ไฟดับซิ เป็นอย่างนี้ค่ะ
สองชั้นนะแก
เลิศเลอ perfect ไปกันข้างใน เตียง เตียงเล็กไว้สำหรับคนที่ไม่มีผัวเตียงคู่เยด้าเยดู
โอ้ยโอ้ยน่ากลัว
ไม่มีเสียง
ยกเก่ง
คืนนี้ไม่โดนไม่กลับ
ยกเก่ง
ถ้ากูได้มึงต้องไปนอนกับคนอื่น
เป็นโทรศัพท์อาดิดาส ยังหล่อ My God เจอช้างเผือกอะเมื่อกี้ช้างเผือก ข้ามถนนแบบ high fashion
เมื่อกี้เห็นเสื้อดำปะสูงๆไปรุ่นแล้วอีควายแล้วเร็วตอนเนี้ยเอาจริงเราตรงอย่างเดียวนะห้ามเลี้ยวห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไหนอะ ทำไมอะ ทำไมอะ
กูกลับไม่เป็นนี่ดอกมึงพูดภาษาเกาหลีเป็นปะล่ะ
<laughs> เนี่ยเราเดินตรงอย่างเดียว
เออ
ไม่เลี้ยวไหนเลยอะกลัวหลง
ไม่เลี้ยวใช่
เดินมาไกลมากอะเพราะเพราะว่าส่วนมากก็มากันเป็นคู่นะเออดูดินั่นก็จูงหมานี่ก็จูงหมาจูงหมากันหมดเลยอะหมากระเป๋า
คนดีๆอย่างพวกเราอ่ะไม่เห็นไม่เห็นมีใครมาจูงบ้างเลยเนาะ
นั่นดิสภาพอากาศตอนนี้ก็เย็นๆอะ
เย็นเย็นเหมือนเชียงใหม่ตอนหน้าหนาวอ่ะ
จริงไม่ได้หนาวไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกเย็นๆ
แต่ว่าแบบถ้ามีผู้ชายมากอดก็มันจะอุ่นกว่านี้กันเข้าใจปะ
คือมึงมาอยู่จนถึงจะครบวันแล้วมึงไม่บอกสภาพอากาศเลยอะ
คือตอนกลางวันมันก็ร้อนๆแหละบางบางบางช่วงก็จะร้อนบางช่วง
มันก็จะคันนะบางช่วงก็จะคัน
คันแล้วก็ช่วงเนี้ย
อืมดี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  Oh my god เขามองฉันอะกูไม่ได้กูไม่ได้ถ่าย
มึงเขา แกล้งแกล้งนะได้ไหมเออไม่ได้กลับก่อนไม่ได้เอากลับไปที่อื่น
นี่ไง ทำไมอะ
เป็นอย่างนี้ชุ่มฉ่ำพร้อมรบนะ
ดูดูอันนี้ก่อน insert ก่อน insert ก่อน
อ่าอ่า
อ๋อน้องเขาน้องเขา
แล้ววิธีการกินหอยที่ถูกต้องอ่าต้องอย่างนี้
สาวบริสุทธิ์ โสดแล้วจริงหน้าดูหน้าดูหน้าดูหน้าเหม็นหอยขอ
หน้าเหม็นหอย
เหม็นหอยเหม็นหอย
ได้ขอได้
เหม็นหอย
สู้หน่อยสู้หน่อย
กูจะอ้วก
วันนี้ลองหอยบ้างไนท์
วันนี้กินหอยทำมาตึก
แดกหอยอะวันนี้ คุณไนท์ใส่เบิร์น
พี่นายสนใจไหมคะ
เหม็นหอยมาก
เหม็นหอยมาก ฉันต่ำมาก
แต่ใครจะตายแทงปากกู
ปะดาวปะดาว
มีแต่อาจารย์น่ะ
เออ
นี่
นี่
เพื่อจานเพื่อจานเลยมาว่ะ
มาเว้ยมาเว้ย
มาว่ะ
อ่ะอ่ะ
มา
ไม่เป็นไรออกไปข้างนอกก็จะดีขึ้นเพราะมันหนาว
อ่ะมาสิทธิ์น้อง สิทธิ์น้องสิทธิ์น้องท่าน
ต้องหมดนะ
อ่า
โอเค
แอปแอร์ด้วย
มันไม่มีกลิ่นอ่ะ มันทำให้ไม่น่ากลัว
แบงค์
พูดจบต้องแอปกินเสร็จต้องบอกแอปแอร์ห้ามทำหน้า
โอเค
ห้ามทำหน้าว่ามันไม่อร่อย
ต้องอร่อยนะ
หนึ่งสองสามอ่ะไม่งั้น retake
แอบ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 
ดีขึ้นไหม
ไม่ได้ดีขึ้นเลย
โอ้ยมากมากอ่ะมันต้องซื้อด้วยมันต้องอย่างนี้ด้วยเหมือนในเกาหลีอ่ะ
พยายามกินตอนแรกอะ
นี่นี่นี่อีตัวดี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 
ต้องหมดด้วยปะเนี่ย
มึงเอาหมดแก้วเลยก้อยก้อยก้อยบอกกูตีสี่
อุ้ยมันเนี่ยมีเรื่องสองอย่างจะทำแบบนี้หรือจะทำท่ากินหมด
เออ
งั้นหมดแก้ว
ตีสี่มึงบอกตีสี่
จัดไปดิกลัวอะไรอ่ะใครกลัว
แล้วตะเกียบกลัว
เก่งเก่ง
นี่
งานดีงานดีงานดี อีก้อยพักก่อนอีก้อยพักก่อน ไหนมืออยู่ไหนมืออยู่ไหน ผู้ชายสำคัญกว่าเพื่อน
ตะเกียบตะเกียบอะ